ตอนแป้งร่ำ
ท่าทางผู้คนแถวเนี้ยดูสนุกสนานกันจังเนาะแต่งตัวสวยๆหล่อๆกันทุกคนเลย
ถ้าเป็นสมัยก่อน ถ้าอยากให้หน้าตาดูสวยงามน่ามอง ต้องผัดแป้งให้หน้านวลนะจ๊ะ
แล้วเขาใช้แป้งกระป๋องหรือเปล่า
เขาใช้แป้งที่เรียกว่าแป้งนวลจ้ะ แต่ไม่มีกลิ่นหอม
แต่ถ้าต้องการให้มีกลิ่นหอมต้องใช้แป้งนวลที่เขาทำเป็นแป้งร่ำ
หยุดก่อนฉันงงนะแป้งอะไรทาแล้วล่ำ
แป้งร่ำจ้ะรอเรือไม่ใช่ลอลิงสมัยก่อนจะทำแป้งร่ำเอาไว้ใช้กันเองในครัวเรือนเพราะการผัดหน้าและทาแป้งจัดเป็นกิจวัตรหนึ่งที่ทุกคนต้องทำทุกวันคำว่าร่ำหมายถึงการทำซ้ำๆแป้งร่ำก็คือแป้งนวลชนิดหนึ่งที่ได้รับการอบกลิ่นซ้ำๆกันให้หอมทนนานนั่นเอง
แล้วทำยังไงหรอ
ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมหาแป้งหินน้ำอบไทยน้ำดอกไม้เทศชะมดเช็ดพิมเสนผิวมะกรูด
หญ้าฝรั่น
กำยานน้ำตาลทรายแดงและน้ำมันจันทร์และสิ่งที่ไม่ควรขาดคือเทียนอบจ้ะขั้นตอนการทำขั้นแรกเอาแป้งหินใส่ถาดผึ่งแดดให้แห้งแล้วเอามาแร่งหรือร่อนเอาแป้งที่เป็นผงละเอียดโรยแป้งลงในโถแล้วเอาทวนวางตั้งไว้ตรงกลางโถนำตะคันเผาไฟให้ร้อนจนแดงวางลงบนทวนเอากำยานชะมดเช็ดผิวมะกรูดน้ำตาลทรายแดงซึ่งทำป่นเป็นผงผสมรวมกันตักใส่ตะคันเล็กน้อยพอเกิดควันก็ปิดฝาโถให้ควันอบแป้งให้หอมครั้งหนึ่งพอควันจางจึงเปลี่ยนตะคันลูกใหม่วางบนทวนใส่ผงเครื่องหอมอย่างครั้งแรกทำซ้ำด้วยวิธีนี้ต่อกันไปสัก 7-8 ครั้งจึงปิดฝาโถพักไว้คืนหนึ่ง
แล้วยังไงต่อ
ขั้นต่อมาเอาหญ้า
ฝรั่น
กับพิมเสนใส่โกรงบดให้ละเอียดจึงเอาแป้งที่อบไว้ก่อนนี้ตักใส่ในโกรงบดให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันหยดน้ำดอกไม้เทศลงพอสมควรกวนให้เข้ากันจึงตักแป้งใส่ลงในโถแป้งใหญ่ๆเติมน้ำอบไทยลงละลายให้เหลวจึงตักแป้งใส่กรวยใบตองหยอดลงบนผ้าขาวให้เป็นเม็ดกลมยอดแหลมอย่างรูปฝาชีแล้วผึ่งลมให้แห้งสนิทจากนั้นเอาแป้งใส่เรียงลงในโถอบร่ำด้วยกำยานอีกอย่างน้อย 2-3 ครั้งจึงปิดโถเก็บแป้งไว้ใช้ต่อไป
คนสมัยก่อนเก่งจังเลยเนอะทำแป้งร่ำไว้ใช้ได้เอง
ภูมิปัญญาชาวบ้านของไทยเรามีมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษแล้วจริงไหมก้าวแต้ม ว้ายผีหลอก
ก้าวแต้มเองไปยืมแป้งเขามาทาเยอะไปหน่อยเลยกลายเป็นแมวหน้าวอกเลย
แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าไปตกกระด้งแป้งมาหรือไง พบกันใหม่นะคะ